ตัวเองจิวเขาไม่ติดหรอกทำไมอ่ะเพราะว่าเขารักตัวเองไปหมดแล้วเรนี่อะไรกันนะไม่เห็นจะน่ารักเลยนี่ผมไม่ได้เศร้าแล้วไอ้บ้องไอ้ไอ้าไอ้าไอ้ล้าไอี้าไอ้าไอ้มีเไอ้ไอ้ะไมเาอยไอ้้าไ้ไอ้บีาอะอ้อารอ้าออ เป็นไรนะมึงกูจะคอยอยู่ข้างข้ามึงเองใครไม่อยู่เดี๋ยวกูอยู่เองเอออย่ข้ามเธอฮัลโหลทีดาทีรัามาแล้วหรออุ๊ยประธานโทษนะคะขออนุญาตไปหาผัวก่อนเนาะทีดาจะรักตัว,วนะตัวมาหาต่ำแหมอีสัตว์บอกอยู่ข้างๆ้ฮัลโหลเธอเขาขยับไปกินวิงซูงแล้วโอเคแหละฮัลโ okay, ้ลเอา ไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยเหรอเดี๋ยวฉันจะอยู่ข้างๆตัวเ,เองนะอุย้ยปวดโทรมาฮัลโหลแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปพูดกับปวดกว่อนบ๊ายบายเง้ย yeah. มึงเดี๋ยวมึงอะ่ะแก้ไปหาพี่เนมนะเดี๋ยวตูอะจะแอบถ่ายทำทำไมวะเอออะเร็วไปก็ไปพี่เนมทำอะไรอะ่ะกินหมูดิหมูอะไรหมูปลาเยอะไม่เป็นไรก<ว>ินเถอะ ไม่เป็นไรเดีบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูจะจก้มบึมงจิ้มเนี่ยมึงเนี่ย มีโต๊ะไหมไม่อันนี้มันอะไรโทรศัพท์รูปเนี่ยคืออะไรเป็นเพื่อนกันเนี่ยต้องป้อนกันด้วยเหรอเพื่อนเพื่อนเราเลิกกันเถอะอะไรวะการแกงชอบไรอยู่ปะวะชอบไม่ชอบอ่ะ ก็พูดดิก็ชอบดิวะมันง่ายเหรอที่ชอบเขาแต่เขามีผัวแล้วอะเออไม่ง่ายเออไม่ง่ายงั้นเราลองมาคบกันดูปะล่ะเออก็คบกันดีมึงโกนทำไมมอยู่ใกล้กันเหอ